มิกกี้ขาทำของตัวเองเร็วค่ะลูก พี่อินมานี่อย่ากระโดด ไอเก่งขึ้นนะครูว่า เนาะอินว่าไหม
ไอติว
ติวกับใคร
ดูกับแม่
โอ้ยดีมากเลยติวกับคุณลุงแล้วก็ติวกับคุณแม่ใช่ไหมลูก เยี่ยมเลยแล้วหนูล่ะลูก
หนูสอนน้อง
จริงอ่ะ
สอนน้องอ่านหนังสือ
พี่โม จริงเหรอ
จริงแม่ให้สอน
จริงเหรอแล้วน้องแล้วพี่อินสอนน้องไอรู้เรื่องปะคะ รู้เรื่องหรือตีกัน
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย
อ้าว อย่างนี้แสดงว่าครูใช้ไม่ได้หรือนักเรียนขี้เกียจ
ไม่ขี้เกียจคนเนี้ยขยันอ่านหนังสือจนสมุดขาด
จริงอ่ะ อ่านยังไงสมุดขาตาเป็นเลเซอร์เหรอลูก ฮะ
ให้เป็นเลย
พี่มิกกี้ทำของพี่มิกกี้เร็วๆ
จริงๆมีวันหนึ่งแบบ
โอ้โหงานคุณสวยนะเนี่ย ว้าวสวยมากเลยอะ แต่นี้ครูว่ายังไม่เสร็จนะดูดีๆสิลูก เห็นเปล่านี่มีสี่เหลี่ยมเห็นเปล่าอันนี้ยังไม่มีสี่เหลี่ยมเลย จริงเปล่า ใช่เปล่าเออต้องตรวจให้ดีๆก่อนมิกกี้ทำของตัวเองลูก โอเค